พริกกับกระเทียมใส่ลงไปเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนะครับ แป๊ะอ้วนชวนทำกับข้าวนะครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะเป็นผัดฉ่าปลาหยิบนะครับ เป็นลูกชิ้นปลานะครับ เขาหยิบเป็นเนี่ยนะครับ เขาหยิบเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ ไม่ได้ปั้นเป็นลูก เขาใช้หยิบเอานะครับ ก็เลยเรียกว่าลูกชิ้นปลาหยิบนะครับ วันนี้จะผัดฉ่ากับถั่วฝักยาวนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำพริกก็จะเป็นพริกสดนะ ตำกับกระเทียม ตำหยาบๆนะ มีใบมะกรูดฉีก พริกซอย แล้วก็กระชายซอยนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำมัน เดี๋ยวอีก ปลาหยิบเนี่ยนะครับ เขาแพ็คใส่ถุงมา เวลาเราจะมาทำอาหารเนี่ยนะครับ เราก็มาเทออกล้างน้ำสักเที่ยวหนึ่ง แล้วก็ไปลวกน้ำร้อนนะครับ ตั้งน้ำร้อนให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วก็เอาลูกชิ้นปลาหยิบเนี่ยเราใส่ลงไปนะครับ ลงไปสักประมาณ 5 นาที แล้วก็เอาขึ้นมาเทให้เขาสะเด็ดน้ำนะครับ เป็นการฆ่าเชื้อด้วยนะครับ แล้วก็ลดกลิ่นคาวเขาด้วยนะครับ เอาละครับ อันนี้ผมทำมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไปตั้งกระทะ ตั้งกระทะน้ำมันพอร้อนแล้วก็ใส่พริกลงไปเลยนะครับ จำนวนปริมาณก็ตามความต้องการนะครับ เผ็ดมากใส่มาก เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ตำหยาบๆไว้นะครับ พอพริกหอมดี ก็เอากระชายลงไปผัดก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป ตามด้วยถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเนี่ยนะครับ เราก็ใส่น้ำลงไปสักนิดนึง ปนไปกับถั่วฝักยาวอะ เนี่ย เดี๋ยวเวลาผัดเขาจะไม่แห้งเกิน พอถั่วเริ่มสลดนิดหน่อย เราก็ใส่พริกกับใบมะกรูดลงไปนะครับ ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา นะครับ ถ้าจะใส่หวานนิดหน่อยก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมไม่ใส่นะครับ ถ้าใครอยากจะให้เขาออกหวานนิดๆก็เติมน้ำตาลทรายได้นิดหน่อย วันนี้กินกันโดดๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถั่วเราไม่ต้องให้สุกมากนะครับ กินกรอบๆนะครับ ชิมรสได้ตามต้องการ เสร็จแล้วก็ปิดไฟนะครับ เนี่ยครับ พร้อมเสิร์ฟรับประทานแล้วนะครับ หอม นี่เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาสวยงามเลยทีเดียวนะครับ กินถั่วกันกรอบๆ ปลาหยิบนุ่มๆ รสแซ่บๆนะครับ ลองทำกินกันดูนะครับ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ